ส่งไปนครราชสีมานะครับ ลูกค้าสั่งมาจาก Shopee นะครับ นี่เครื่องบินร้านหนึ่ง RC นะครับ โอ้นิ่งกริบนะครับ ไม่ต้องบินให้แดงเลย นิ่งกริบเลยนะ ไม่ต้องปรับ บินนิ่งกริบนะครับ 30ค่ายหนึ่ง RC บินช้าๆนะบินช้า โอเคครับ ลงนะครับ ชบ ลง โอเคครับ ผ่านครับ สนใจติดต่อได้ที่ Facebook หนึ่งเครื่องบิน RC กำแพงเพชรนะครับ หรือเข้าไปที่เพจร้านหนึ่ง RC กำแพงเพชรครับ หรือเข้าไปที่ Facebook แก้วใจนะครับ เบอร์โทร 0877312283หรือเบอร์โทรแก้ว
0636235966 ค่ะ สนใจเครื่องบินค่ายหนึ่ง RC ทักได้เลยนะจ๊ะ หรือโทรมาสอบถามรายละเอียดชุดไฟเพิ่มเติมได้เลยจ้า